Camera set action.
อุ้ย
ยัง
อ๋อโอเค
วันนี้มาทำอะไรคะ
React ครับผม
เอา เริ่มเลย
เอาเลยเอาเลย
ถามก่อนถามก่อน
ก่อน วันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้มา
ออกกอง ไม่ใช่
นักนักแรกคือออกกองนะครับแต่ว่าแบบเขาแซมมา
ก็คือวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เนอะเราเพิ่งปล่อย pilot เพราะฉะนั้นมาเปิดเรามาดู pilot ตัวแรกพร้อมกันกับ
มาดูพร้อมกันนะครับ pilot เรื่อง Reloved นะครับ
เริ่มใหม่หัวใจเดิม
ดูครั้งแรกกันใช่ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
เป็นการ reaction เลยเนาะ
ครั้งแรก
พูดเขาเขา
คุณโดนดุ
อุ้ยดีเนาะ
ยัง
อันนี้ค่ายนี้เขาดีเนาะ เสี่ยวว่า
เฮ้ยยัง ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
เลอะไปหมด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดูดูกล้ามแขนสิ
ไลน์แมนมาส่งครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
นี่รับโทรศัพท์ผมนะ
อ้าว
เอ้าทำไมคนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผมท้อง
ผมผมผม
แฟนเขาท้องเหรอ
ผมไม่ใช่เจ้าของเครื่องนะครับ
นิดนึงอ่ะ
เขายังไม่สะดวกรับสาย
อ้าว
เอ้า
ทำไมล่ะครับ
ทำไมคนแบบนี้บี
ไม่ใช่ ผิดผิดคนปะคนโดน
คุณโดนนี่เขาค่อนข้างมั่วซั่วนะครับเนี่ย
นี่เร็วค่าตายแล้ว
อ้าว
อับซะเอตัวเอง
อันนี้ก็แบบกลับมาเจอกันใหม่แล้ว
ใช่ ครั้งแรกครั้งแรก
มากับลูกสองคนด้วย
กับลูกสองคน
มีโอกาส
เอาชาไทยที่หนึ่งครับรสเดิมที่พี่เคยชอบ
ผมเอาช็อกโกแลตครับ
อ้าว
ทำขัดทำขัด
รสเดิมมันอร่อยไม่เปลี่ยนนะ
บอกรสเดิมมันอร่อยไม่เปลี่ยนนะ
บอกให้ลบไม่ลบ มาแล้วมาแล้ว
คนบ้าเลยเปิดตัวในห้องน้ำ ทำปากจู่ทำไมนะ
นี่เซลเก่งนะโห
โอ้โห โอ้ย
ขอโทษครับ จูทีเด
อะไรอ่ะโอ้ โห
ให้ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่รักคุณได้ไหม
นี่นั่งในเบนซ์ซะด้วย
ที่อยู่พี่ก็หายไปจากชีวิตผม
ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปเหมือนกัน
อุ้ย
แรงนะเขาแรงนะ
กรีดเวอร์ แทงใจดำสุดๆอ่ะ
โห
คนเรามันจะหายไปจากชีวิตคนคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเหตุผล
อ้าวอ้าว
เอา
เอา
อ้าวอ้าว
ทำไมเป็นคนแบบนั้นน่ะ
ใจเย็นดิ
ทำผู้หญิง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูก่อนอย่าเพิ่ง
อ๋อ อ๋อ
ใจเย็นๆก่อน
ยิ้ม
เฮ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เลยนะ
นี่นี่คนนี้เขาก็มีนะ
เอ้ยคนนี้ก็หล่อนะ
คนนี้เขาหล่อนะ
ไม่ธรรมดา
นี
นี่เป็นไงล่่ะอินเสิร์ต
โอ้โหชุด
ชุดชุด
แค่นี้โอ้โห ดูนี่ก่อน คือจะบอกว่าคู่เนี้ย บทพูดเยอะมาก
ยังไม่จบไม่จบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับไม่เป็นไรเดี๋ยวได้พูดเดี๋ยวได้พูด
ไม่ได้
ได้
ไม่ได
ได้้
เอา
เขาเคยดูอ่ะ
ก็ดูอ่ะ
ก็ผมอยู่ซีนี้ด้วย
อ๋อ
ลูกผมนี่
ลูกผม
นี่
ฟอร์ไปสักทีก่อน
เอ้ยของผมน่ารักกว่านะครับเออ วิให้ลมหนาวปีนี้พักใครสักคนนะ
ลมหนาวปีนี้
ยี่สิบเก้า November
เอ
วันสามสิบเอ็ด
๊
อ่ะเมื่อกี้คุณนนท์จะพูดอะไรคะ
อ๋อเมื่อกี้ผมจะบอกว่าทำไมคู่เนี้ยมันมีบทพูดเยอะกันจังทำไมคู่เนี้ยมันมีแต่ซีนแบบ อย่างเดียวเลย
เราใช้ซาวแทนเสียงบทพูด
คือไม่มีแบบ สนทนาใดๆเลย
ก็ก็ก็เรามีแต่ซีนแบบนั้นหรือเปล่า
จุ๊บจ้าบอย่างเดียว
อุ้ย
เฮ้ย
คืออยู่ที่คนเขียนบทครับมันอยู่
มันมาจาก inner ไง
คนเขียนเขาก็อิงจาก
ที่คนเขียนบทครับ
character จริง
ใช่คนเขียนบทเขาเอาชีวิตจริงเขามาเล่าครับ
บทนี้มาจากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ย
ไม่ไม่
เซ็นเซอร์ให้แล้วนะ
ไม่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 ได้เซนเซอร์แบบใหม่นะบทนี้มาจากตาตาตา
เป็นไงบ้างครับได้เห็นไพลอต
เป็นไงคุณก๊อฟว่าไง
เอ้าคนแรกเลยเหรอ
แน่เลย
ดีครับ
เป็นคำตอบที่แบบ <laughs> พื้นฐานมาก
คำเดียวจบคำเดียวจบเลย
ดีไงอยากดูต่อแล้ว
ชอบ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 ฉากไหนครับในในไพลอต
ที่ไม่ใช่ฉากของผมอะครับ ชอบของน้อง
น้อง
เด็กๆอ่ะเด็ก
เออใช่เด็กๆมาวินกับ
ได้ไม่ได้
ๆได้ไม่ได้
เนมได
เหรอครับ
้
ได้
ไม่ได้ได้น่ารัก
อ่ะแล้วซีนแรกเปิดตัวเป็นไงที่แบบกลางสายฝน
เฮ้ยดีมาก ดีภาพสวยกว่าที่คิดเยอะเลยแบบฝนตกวันนั้นถ่ายยากมาก
ทำกลางสายฝน
ใช่
อยากอยากให้เห็นเบื้องหลังเลยอ่ะ
<laughs> อยากให้เห็นเลยเหรอ
มือ
ผมอยู่ผมอยู่ผมยืนดูอยู่
เป็นไง
จบจับไม่หยุด
เอ้ยวันนั้นคุณยังไม่ได้เลย
เจ็บจ้ะ
love scene เลย
เออซีน
อันนี้เขา
นี่ใช่ไหม
แรกอะ
เรียกว่าไปทดสอบดูว่าเอ้ยเขาเล่นกันยังไงเพราะเราต้องจบจับเราไม่เคยจบจับกับใครมาก่อนเลยในชีวิต
อืม โอ้ ฟ้าผ่าเปี้ยง
ตูม
อ่ะแล้วปีเตอร์เป็นไง
ดีครับ
อ้าวลอกลอกลอกแล้ว
ชอบชอบบางซีนบางฉากเราไม่ได้เห็นไงตอนถ่ายอ่ะ
ชอบอันไหนครับชอบอันไหน
นี่ชอบของพวกคุณอ่ะ
อ้าวนึกว่าชอบ
เอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวคู่คุณคอมเมนต์คู่ผม
นึกว่าชอบอันนี้
เออเอาสิ
คู่ผมคอมเมนต์คู่คุณดีกว่าอ่ะ
คู่คุณมันมีอะไรให้ดูบ้าง เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะ
เท่าที่เห็นเมื่อกี้
นับนับคำได้เลย
พูดกันอยู่ไม่กี่ประโยคนะ
มีห้องน้ำเตียงเตียงห้องน้ำ
เรื่องเนี้ยเขาประหยัดเรื่อง
นับคำได้เลย
costume เยอะมากนะสำหรับคู่ผม
จริงครับจริงครับจริงครับ
คือแทบจะไม่มีเสื้อผ้าให้ใส่เลย
มีแบบวันหนึ่งที่แบบถ่ายเต็มเต็มทั้งวันผมไม่ได้ใส่เสื้อเลยใส่แต่ใส่แต่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
เช้ายันค่ำ
ใช่ครับครับ
กางเกงตัวเดียวพอ
กางเกงตัวเดียวพอ
ประหยัดด้วย
อืม
คนเขียนบทเขาเป็นอย่างนั้นครับ
เพราะว่า
ตัดตัดตัด
งบเสื้อผ้าเอ๊ะงบเสื้อผ้ามาอยู่ที่ผมหมดแล้ว
ใช่ไปอยู่ที่พวกคุณหมดแล้ว
เหลือดูได้ประมาณ สามสี่ ชั้น
เขาจะทำอยู่ที่พวกคุณหมดแล้ว
นี่อยู่ประเทศไทยจริงหรือเปล่าครับเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อาคินคือน่าจะอยู่ต่างประเทศตลอด
ลอนดอนหรือเปล่าโหดูเสื้อแต่ชุดหืม
เดี๋ยวดูการแต่งตัวเขาณตอนนี้สิฮะ
เอาคุณบีคุณบีว่าไงครับ
นี่ครับ
หมายถึงว่าของคู่นี้แหละครับ
ไม่ใน pilot เด
นี่
ชอบชอบไม่คิดว่าแบบออกมาแล้วมันจะเป็นขนาดนั้นแบบว่าตัดมาแล้วมันจะแบบว่า
เป็นขนาดนั้นความหมาย
มันเกินคาดไปเยอะเลยครับการที่จะตัดออกมาในเป็น pilot แรกรู้สึกว่า ก็ว้าวดีครับกับคนเขียนบท
วับ
เขาเขียนบทไม่พอนะเขายังแบบว่าบางทีมามาบีฟหน้าเซตอย่างเงี้ยแบบมีมาจัดแจงจัดท่าอะไรแบบนี้ให้ผมก็ถามว่าแบบเอ้ยแล้วอะไรพวกเนี้ยไปรู้มาจากไหนเขาก็ยิ้มเขาก็ <laughs> เขาก็ไม่บอกก็ไปรู้มาจากไหน
เซนเซอร์แบบตาตาตา
เออตัดตัดตัดหน่อยเออ
และอย่า
อ๋อดีครับ
ลอกอีกแล้ว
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 ไม่ผมว่า
อ่าที่พูดมาก็มีเหตุผล
ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
ดีเลยใช่
น่าสนใจ
โอเคปิดจบเลยนะครับ
ยอด เอาดีเอาดีพี่เอาดีหมด
เอาเอาอย่าง
ดีครับดีดีเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันมีหลาย moment โอเค
สองไมค์อะเยียสองไมค์เหรอ
โอ้ย
กล้องไหนครับจับให้ดีนะครับกล้องนี้
แปลกๆมีหลายกล้องด้วยเหรอ
โอเคผมรู้สึกว่ามันมีหลาย moment ละให้ในในการเล่าเนอะคู่นี้ก็จะเล่าอีกแบบนึงคู่เราก็จะดุเดือด
อืม
ร้อนอะไรนะเขาเรียกเล่าร้อนเหรอเออเล่าร้อน
เล่าร้อน
ดูเด็ดเผ็ดมัน
ดุเดือด
เออดูเด็ดเผ็ดมันเสื้อผ้าไม่ใส่อย่างเงี้ย
รุนแรงเออ
มีให้ครบทุกอารมณ์
เออมัน มันมีหลาย moment มีมีหลายอารมณ์มาก แล้วก็มีน้องๆอีกน่ารัก
ใช่จริงๆมีพี่ๆด้วยพี่อ้วนพี่
นี่ด้วยใช่
รุ่น
เนย
พี่อ้วน
ใหญ่
พี่แข
เลยพี่แข
ๆพี่อ่ำ
เออพี่อาม
มีมาครบเลยครับ
ครับ แล้วทีมงานว่าไงครับดีไหมครับ เอาเงียบอ่ะ
เงี้ยโอ้ไม่ได้เลย
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่
เออตาตาตาว่าไงครับตาตา
นั่งกินบรอกโคลี่ไม่พูดอะไรเลยครับเนี่ยเงียบเชียร์เงียบเชียร์โอ้โห
บำรุงใหญ่เลย
ดีสิก็ inspire มาจากเธอทั้งนั้นน่ะ นี่ยังไม่มีช็อตเด็ดนะครับ
โอ้ยยังมีอีกหลายช็อตเด็ดครับยังมีอีกหลายช็อตเด็ด
อ๋อยังมีอีกหลายช็อตที่ไม่ได้โชว์ใน
จะมี
เลยครับ
นี้
จะมีช็อตเด็ดที่ inspire by ต้าตาตาย เยอะเลยครับ
มี Hello the World อย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไรคือ Hello the World
เฮ้ยต้องไปดูในเรื่องสิครับ Hello the World คืออะไร
นี่ห้าม spoil นะห้าม spoil
ครูต้าเขาตั้งชื่อให้ว่าท่า Hello the World
อุ้ยเป็นท่า
Hello the World
เป็นท่า Hello the World
เป็นท่า
มาเจองูก่อน
ท่าทาง นี่เขาแก้วมันเป็นงูก่อนเออ
คำแก้วนี่งู
เมื่อกี้เรา
รอเลย
ยังไม่ได้เห็นเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเออคำแก้วเราไม่ได้มารอก่อนรอก่อนรอก่อน
ยังไม่ได้เห็นเมื่อกี้ยังไม่ได้เห็นคำแก้วนะ มีคำแก้วมาด้วยเลย
เดี๋ยวคำแก้วมาแน่บอกเลย
มาแน่
อ่ะครับ
ประมาณนี้
ฝากฝากฝากหน่อยเป็นพี่กอล์ฟ
พี่อีกแล้วเหรอ
ใช่
ครับผมถ้าใครดู pilot ไปแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับ น่าดูมากๆเลยยังไงฝากด้วยนะครับพวกเราเต็มที่มากๆครับ
วันที่
ใช่ครับ ทุกคนเต็มที่มากครับ ทั้งทีมงานแล้วก็พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ feedback มาได้ในคอมเมนต์
อ่าคอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่ไหม
ยังไงฝากช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ติดตามอีกทีได้ที่
ช่องวัน
ช่องวันสามสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับ
สี่ทุ่มนะครับ
อ่าสี่ทุ่ม
บ๊ายบาย
งั้นครับ